อู้ยพี่น้อง พี่น้องฝูงปากกา
ปากกา
อุ้ยได้ปลานั่นน้ำได้นั่นหมูทอก
โอ้ย วึมเอ้า
อุ้ยได้ปลาหมูทอกน้ำพี่น้อง เนาะพอดีแหละ โอ้ได้แต่ตัวงามๆเป็นฝูงเลย ได้หมูทอกน้ำตัวหนึ่งใส่อยู่โอเคพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกอยู่อั่นกุดแขเนาะพี่น้องอยู่อีกหม่องหนึงพี่ อ๊อบ ปลาสูตร นี่เหลืออยู่ปากกาหน่อย เออเขาดีตัวละ อันมาแต่ว่ามาอีกมุมหนึงเด้กุดแขแต่ว่าที่แรกพากันไปพูดอีกคลิปหนึงเนาะพี่น้องทางผุนแต่ว่าอันนี้มาทางหัวฝ่าย มากับอันทีมงานกำลังยกอยู่พี่น้อง พากันห้องโกบ่นึงมันประสูตรโดด กาด่างกะ2เส้นพี่น้องกับสะดุ้ง8ศอกครับ โอเคทีมงานยกถาแล้วไปรุ่นกันครับพี่น้อง อยากไปท่าม่วงเนาะไปที่ไหนเนาะ เลยสะดุ้งติงได้แล้วนะเอียงแล้วพี่น้อง
อุ๊ย
เอาเอียงแลนออกกัน
ใส่ทุ่ง
<laughs> ปลาจอก2ตัวเลยพี่น้อง จัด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 ของจัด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 เสียงปลาจอก ทายยาวๆหรอเป็นหยังล่ะฮึ
แต่แม่
มันหยังเด้มันฮ้อนแดดพี่น้องทายยาวๆเลยเด้อ บ่ได้อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
มันบ่ได้ฮ้อนปานนั้นดอก
มันก็บ่ายแล้วเนาะ กว่าสิได้มาอีกก็แลงๆพู้นแหล้ว ตึกๆอีกแล้วพี่น้องอุ้ยปลาคือเขาดีแท้พี่น้อง เอาเว้ยปลากระแยงก็ได้ ปลาอิหยัง
ปลาขาว
เห็นกันบ่นี่พี่น้อง มันอยู่ถึงหม้องบ่ พี่น้องเห็นกันบ่ เฮ้ยหิแม่งตายแล้ว
โอ้ยบอกคำหยาบออกคลิป
<laughs> ก็สิหลุดผู้หนึ่งสิหลุดลงทางนี้ <laughs> ปลากระแยงอิหยังคือเป็นหลังยาวๆจั่งซั้น นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะปลากระแยงเป็นตาย้านพี่น้อง เงี่ยงยาวๆน่ะแม่นบ่
บ่ อย่าเว้าคำหยาบออกคลิป
เขาเจ้าก็เว้าอยู่ล่ะ <laughs> แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเป็นคำอุทานเนาะพี่น้อง พี่น้องก็สิเข้าใจอยู่ดอก เอาของมาทางพี่ใส่เขาเจ้านำเบิ่งนำแหน่ ได้ปลากระแยงปลาคุยลามก็ได้
ปลาจอกน้อยก็ได้
ปลาจอกก็ได้ เขาดีอยู่พี่น้อง กุดแขแต่ว่ามาทางหัวทางหัวฝายทางพี่ ดึกๆบ่ คาบของบ่ดอก แต่ว่ามื้อแลงก็สิแล่นอีกเดะเนาะ
อืม
เป็นตามาเนาะมื้อแลงเนาะ
จ้ะเบิ่งหม้องอื่นก่อนมันลมพี่น้อง
แต่ว่าอยากไปหนองอันนั้นเด้อไอ้ท่าม่วงแหม
<laughs> มันลม
บ้านท่าม่วงน่ะตาคืออยู่ หือ
เออเราก็ไป เราไปยกหม้องอั่นสะพานก่อนแล้วกิน สะพานล่ะ
ท่าม่วงเอ๊ยสะพานหม้องใด
สะพานหม้องที่ว่าสิไปเบิ่งหม้องหมาน้อย
ที่ว่าลงไปทางป่าไผ่น่ะ
อืม แล้วก็ไปบ้านท่าม่วง
หนองเต่าเด้ทันได้ไปเบิ่งอยู่เดะหนองเต่า
โอ๊ยหนองเต่ามันบ่เป็นหยังดอก ช่างมัน
หือหือหือ
นั่นนั่น ประสูติ
กระสูบจุดพี่น้อง เอาดีอยู่ตั่วล่ะ
ถืออย่างเดียวลมพี่น้องถือยากแรง
ยามนี้มันก็จั่งซี้ล่ะ มันสิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ
ลมหนาวมา อันนี้เฮ็ดหยัง ใส่เบ็ด
ใช้เบ็ดสิได้ยามนี้ คันบ่แม่นบั้งลันบั้งหยัง
อ้ายจัก ใส่มันสิจมๆแหน่ แต่ว่ายากนำกะปูเพิ่นนั่นล่ะยาก ใส่เบ็ดยาก
บ่แม่นเขาเจ้าเอากะปูนั่นบ่มาใส่
แม่น แม่ปลา
กะปูมาใส่บ่ค่อยใหญ่ ปลาสูดตัวใหญ่ใหญ่นี่บ่เคยทันมันเนาะ
ซูนดาก
มีทันเที่ยหนึ่งล่ะอยู่หนองเต่าน่ะ ร้องคับทีบอยู่
ซูนดากก็ไปโลดแหล้ว
แม่นหยังมาซูนท้องมันกระโดดโลดไวเลยเนาะ
ลมแหมพี่น้องลมลม ว่างสองเที่ยเด้อ ป๊าดปลาโดอีกเห็นเลย
ไส คือรู้
หุ้ยมันหุ้ยเข้ามา
บ่ได้ถ่ายเดะเนาะตอนได้ปลาโดเนาะ
อืม
ได้ปลาโดเป็นฝูงเลยเดะพี่น้อง แต่บ่ได้ถ่ายปลาโดน้อย 4-5 ตัว
ว่าแม่นหยังสะดุ้งกิ่งงับๆๆคือผีเข้า
ตัวหนึ่งคาบสะดุ้งจนว่าอั่นมุ่นหมด
ขนาดตัวน้อยก็ยังคาบจนหมุนเอ้า
ตัวใหญ่ส่ำใดติ
ตัวใหญ่สิส่ำใด เอ้า 3 บาทแล้วเดะพี่น้อง พักก่อนบ่
ถ่ายไปโลดร้อนแดด
ฮะ
ให้พี่น้องเบิ่งกันนะปลาดูโดดออกซะแล้วเนาะโดดออกเด้อ พี่น้องเห็นปลาดูบ่นี่ นี่แหละปลาดูที่บ่ได้ถ่าย
<laughs> บ่ครับ โดนๆจั่งได้เที่ยหนึ่ง
มาใส่อันใดครับ อืม บ่ค่อยเข้าเนาะ สูตรไล่อีกแล้วบ่ สูตรไล่อีกแล้ว บ่มันสูตรจุดเด้ โอ้ยกระสูบลาย ลงถังพี่น้อง คือล่มแท้ล่ะ เฮ็ดจั่งใดเที่ยปลาเข้าติ ดี ปลาหยังล่ะ
ไป
ปลาหยัง
ไปไป
ปลาเล่นไฟพี่น้อง
บ่
ลงถัง
บ่บ่ได้
ได้บ่
มัน
เหม็นหอยเน่าว่ะ
เหม็นหอยเน่า ยกก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยลมแรง ถ้าบ่มีลมคือสิได้ดี
ปลาเข้าเรื่อยๆเนาะ
เนี่ยลมแรงว่าซั้น จักแม่นหยัง หึ หึนั่น
กระสูด
กระสูบกระสูบ
กระสูบจุดมาอีกแล้ว เข้าดีเนาะกระสูบจุดนี้เข้าดีเนาะ แต่ว่าตัวใหญ่นี่บ่ทันเด้พี่น้อง ไว
บ่แม่นตอนน้อยน้อยมันก็เป็นขีดขีดบ่ใหญ่ขึ้นมาจุดมันก็สิน้อยลง เป็นจั่งซั้นบ่
ตัวน้อยๆพันธุ์นี้มันก็โดนจุดแต่น้อยคือเก่า
อันนี้มันบ่คือกันดอก ฮ้วยๆๆออกเดะ
ปลาโดเสียงปลาโด
มื้อคืนก็คือบ่มีลมลมหยัง บัดยามกลางวันก็คือลมคักลมแน่ นั่นนั่นนั่น ปลาขาวนา
งามแท้วะปลาขาวหน้างามเนาะ
อืม
ตัวงามๆเลยพี่น้อง
โอ้ย ยกยาก
ยกยากตัวลม คันบ่มีลมนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
เออมื้อแลงก็จั่งมาเบิ่งใหม่
มื้อแลงไปสะพาน ปลาดุก บ่
แม่นอยู่บ่
ได้กินปลาน้อย
แม่นอยู่บ่ คือบ่มาเข้าเราเป็นฝูงโลด มันแล้วมันทั่วซะ แสดงว่าได้นี่ได้เศษเสี้ยวมันนี่
แต่ปานนั้นสะดุ้งก็โอ๊ย สั่นบึ้ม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 อยู่ ขนาดตัวส่ำนี้แล้วเนาะ
2 นิ้ว 3 นิ้ว
มันลม แต่ทันได้ฮ้อง
มื้ออื่นน่ะพอดี
พอดี
อู้พี่น้อง พี่น้องฝูงปลากา
ปากกา
อุ้ยได้ปลานั่นน้ำได้นั่นหมูทอก
โอ้ย วึมเอ้า
อุ้ยได้ปลาหมูทอกน้ำพี่น้อง เนาะพอดีแหละ โอ้ได้แต่ตัวงามๆเป็นฝูงเลย ได้หมูทอกน้ำตัวหนึ่งใส่อยู่โอเคพี่น้อง อีกจักบาท2 บาทเด้อพี่น้องสิได้ลาพี่น้องสิได้ไปไม้ไหม จะได้เอาปลาโดไปไว้น้ำหลัก ปลาโดน้อยไปไว้ ปลาโดก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง อิหยังเกาะมันมาแต่ไสเกาะอิหยังเกาะ
ปากกาปาก
ปลากามันมาเป็นฝูงสิติฮึ
เจ็บแล้ว
บ่เคยเห็นเว้ย7-8 ตัวโลด
ลูกกา
เข้าก็เข้า7-8 ตัวโลดเว้ย
บ่เข้าก็บ่เข้า ย่อยาก
แต่กี้เรามามันมีแต่ปลาเข็งเดะ คือบ่เป็นคือเก่า ที่ว่ายุ่มๆๆๆแต่เก่าแหม
มันทันได้หอม
มันต้องหอมกว่านี้อีกแม่นบ่
มันก็หอม
ของปีที่แล้วอะพี่น้องมา ปลาเข็งปลาขี้เดือดนี่ยุ่มๆๆๆๆ
ปลาสไตล์
คุยล่ามบ่
เขานะ
คราวหน้าพี่น้อง
ปลาสไตล์ เจ้าป่าเอาให้เบิ่ง
จับจั่งซี้ได้บ่
แล้วมันโดดีๆแล้วว่ะ
<laughs> เฮ้ยชำนาญขนาดนั้นเนาะ ปลาสไตล์เจ้า
ว่างจะดูเลย
วางก็วางยาก
ว่างแต่ว่า
ยกก็ยกยาก
เป็นไง
มันก็ลมเนาะ
นักมาดูเลยเนาะ นักคัก
ฮึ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  อุ้ย
อุ้ย
ปลาเข็ง
ปลาเข็งน่ะถามหามันดีหลาย
ปลาเข็งกับปลา
ปลาบักนา
ตะเพียน ปลาบักหน้าพี่น้องทางบ้านผมเอิ้นแต่ปลาบักหน้า ภาษากลางปลาตะเพียนปลาเข็งสองตัวอุ้ยงามงามงาม
ถามหาดีหลายเป็นจั่งใด
นั่นมันยุบยับยุบยับแท้ติ
ปลาตะเพียนก็พี่ ใส่กำลังปิ้งพี่น้อง
ปลาเข็งนี่ใส่กำลังป่น
ปลาเข็งกับเพีย
หลุดมือเด้อ ปลาเข็งนี่ปลาหยังเกาะเจ้าปลาหยัง
อิหยัง
ปลาเข็งนี่
ปลาสลิด
ปลาสะเด็ดเจ้า <laughs>
นั่นๆๆๆมาอีกแล้ว
อ้าว
พี่น้อง
ขออีกจักบาทหนึ่งแหน่สิได้ลาพี่น้อง
กำลังมันมา
ได้เนาะ อุ๊ยไม่อยากจุ๊บมัน
อิหยัง
จัก
มันถูกอยู่เดะพี่น้องแต่ว่ามันหั้นลมมันเฮ็ดยาก
ก็ยังว่ามื้อแลงถ้าเบิ่งมื้อแลงมื้อแลงก็สิบ่ลงอีกบ่ฮึ
สิลมคือเก่านี่
เอาอีกจักบาทพี่น้อง สิได้ไปย้ายไปหาหมายที่มันบ่มีลมมีหยังก็ยกในร่มดีๆกันนะให้พี่น้องเบิ่งดีๆกันนะ เด้อุ้ยเสียบธง โอ๊ย
ต้องใส่
ลาด้วยเสียบธงนี่บ่พี่น้องบ่คือกัน จักบาทหนึ่งแหน่
โอ้ตัวนี้คือตัวใหญ่
ตัวนั้นไปไสล่ะตัวคู่กันมาน่ะ
ออก ออกแล้ว
ปลาเสียบธงไว้แต่ตัวใหญ่ๆปลาเสียบธงคือบ่เห็นมันลอยมา ตัวใหญ่คักเนาะ ขาวเปิ้นเวินอยู่พี่น้อง
แต่ว่าคาว แต่ว่าเอาไปทอดก็พอกินได้อยู่
ตากแดดทอด โพงพางกันน่ะนั่นเด้นั่นเด้พี่น้อง ได้สองตัว ไปแปงพี่น้อง สองตัว โอ้ยว่าสิลางามๆเฮ็ดจั่งใดล่ะอีกบาทหนึ่งเอาบาทหนึ่งไปเรื่อยๆเด้อบัดนี้ ว่าสิลางามๆพี่น้องเบิ่งแหม แดดก็แดดเด้อพี่น้อง คนถ่ายนี่ก็อดทนเพื่อพี่น้องเดะนี่
แม่งดำเบิดล่ะ
ยังว่าอดทนเพื่อพี่น้องยังว่า ให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปงามๆเอาอีกบาทหนึ่งได้บ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง บ่ได้เอาโอเคพี่น้องสิได้ลาพี่น้อง ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็แดดแห้ง บ่ไหวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาไม้ใหม่เดี๋ยวสิไปหาไม้ห่มๆไปยกให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งบัตรสุดท้าย โอเคครับ เข้าบ่บุเข้าบ่บุ ดี
เอ้ย
ปลาหยังล่ะปลาบักนาวพุ่นเด้นั่นพี่น้อง
ได้อยู่ ออกหน้า
โอเค ล่าสวยงามพี่น้องในปลาบักนา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับบ๊ายบาย ล่าด้วยปลาบักนาสวยงาม